นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุขจากพุทธศาสนสุภาษิตดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันหากคนในสังคมมีความพร้อมเพรียงกันก็จะเกิดความสุข พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ให้ความหมายของคำว่าสามัคคีหมายถึงความพร้อมเพรียงความปรองดองกัน ความสามัคคีเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่สำคัญในการหล่อหลอมให้คนในสังคมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก่อให้เกิดพลังในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ผู้ที่มีความสามัคคีนั้นจะเป็นผู้ที่เปิดใจกว้าง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยรู้บทบาทของตนเอง ทั้งในฐานะผู้นำและผู้ตามที่ดี มีความมุ่งมั่นต่อการรวมพลังช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อให้การงานสำเร็จลุล่วง ยอมรับความแตกต่างทางวัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ พร้อมที่จะปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติ คุณธรรมข้อนี้ถือเป็นคุณธรรมที่สำคัญมากสำหรับบุคคลทั้งหลาย ผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ เพราะกิจกรรมบางอย่าง เราไม่สามารถทำให้สำเร็จลุล่วงได้ โดยเพียงคนเดียว ต้องอาศัยความร่วมมือของคนหมู่มาก ช่วยกันจึงจะสำเร็จได้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในพิธีสวนสนาม ทหารรักษาพระองค์ ณ ลานพระราชวังดุสิต วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ความว่าคราวใดที่ชาวไทยมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อประเทศชาติแล้ว ชาติก็รอดพ้นจากภัยพิบัติ สู่ความสุขความเจริญ แต่คราวใดที่ขาดความสามัคคีกลมเกลียวกัน ก็ต้องประสบเคราะห์กรรมกันทั้งชาติ จึงเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลาย ที่จะต้องร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด การที่จะเสริมสร้างความสามัคคีปรองดองนั้น เราสามารถนำหลักพุทธธรรม ในทางพระพุทธศาสนาเข้าช่วย นั่นคือหลักสาราณียธรรมหก ซึ่งมีหกประการดังนี้ หนึ่ง เมตตากายกรรม คือการทำความดีต่อกัน มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะต่อกัน สอง เมตตาวจีกรรม คือการพูดแต่สิ่งที่ดีงาม พูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพไพเราะ สาม เมตตามโนกรรม คือการคิดดี มีความหวังดีและปรารถนาดีต่อกัน สี่ สาธารณโภคี คือการรู้จักแบ่งปันผลประโยชน์กัน ด้วยความยุติธรรม ห้า ศีลสามัญญตา คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบ เคารพในสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล และ หก ทิฏฐิสามัญญตา คือการรู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเสมอ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ จะเห็นได้ว่าคุณธรรมในเรื่องความสามัคคีนั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งต่อเราทุกคน ซึ่งเป็นประชาชนชาวไทย หากเราปฏิบัติได้ สังคมไทยของเราก็จะน่าอยู่สงบสุขปลอดภัย ดังนั้นเรามาร่วมกันพัฒนาสังคมไทยของเรา ให้มีความอบอุ่นและน่าอยู่ ด้วยการเสริมสร้างความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยน้อมนำพระบรมราโชวาท และหลักสาราณียธรรมหก มาปฏิบัติเพื่อสร้างความผาสุกให้เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติของเรา ดังคำประพันธ์ที่ว่า สามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ จงร่วมใจรักใคร่ให้สุขี มีหลักธรรมหนุนนำสร้างสิ่งดี เพื่อธานีแผ่นดินถิ่นของไทย